ดูตัวเลขนะ ตัวเลขนี่ แปดร้อย ปีนะ ไม่ใช่ หกร้อย ปี ทีแรกยังนึกว่า หกร้อย ปี มาดูบ่อเกลือที่นี่นะฮะ เป็นบ่อเกลือสินเธาว์ อายุตั้ง แปดร้อย ปีนะฮะ อืม แสดงว่าบ่อนี้นี่สามารถทำอาชีพหา สร้างรายได้ให้กับที่นี่ถึง แปดร้อย ปีแล้วนะฮะ
เออ
เห็นมีคลิปเรื่องเกี่ยวกับสงครามเกลือ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่นี่เปล่า ไม่ได้ดูรายละเอียดนะฮะ ครับผมใช่ไหมฮะ
ที่นี่แหละ พม่าแย่ง
เคย เคย เคยมีสงครามเกลือใช่ไหมฮะ
พม่าพม่ายกทัพมาตีเมืองน่านเรื่องบ่อเกลือ
อ๋อ พม่าเขามาแย่งถึงนี่เลยเหรอฮะ
ใช่
โอ้โห
เพราะว่าเกลือที่นี่เกิดก่อนเกลือทะเลไง
โอ้ เป็นเกลือสินเธาว์เนาะ
พระเจ้าเอกโลกราชของเชียงใหม่ก็
อ่าฮะ คุณภาพเขาน่าจะดีกว่าเยอะเนาะอ่าฮะ
ดีกว่า
ครับ อ๋อ สุดยอดเลยอ่ะ
แค่น้ำแค่น้ำจากในบ่อก็ก็สะอาดพอแล้วแหละ
อ๋อ ครับผม
ไม่เหมือนเกลือทะเลเกลือทะเลมันน้ำทะเลไม่
ใช่ สกปรก และยิ่งเดี๋ยวนี้ด้วย เอ่อ มีทั้ง เอ่อ ขยะถุงพลาสติกอะไรเยอะแยะใช่ไหมฮะ อ่ะ มาดูรายละเอียดบ่อเกลือกันนะฮะ
แต่อันนี้เป็นเกลือสินเธาว์
คงไม่ต้องขึ้น ได้ขึ้นได้แค่นี้ใช่ไหมฮะ
หนังที่เจน
อือ อ่า นี่บ่อเกลือ ดูนะครับ อันนี้ลึกลงไป สิบแปด เมตรนะครับ สิบแปด เมตรท่าน นะฮะ ชมเอา อ๋อ ใครมีสักบ่อหนึ่งนะ โอ้โห สามารถทำมาหากินกันได้หลายรุ่นเลย อ่าฮะ นะครับ อ่าฮะ อันนี้ เอ่อ บ้านรอบๆบ่อเกลือ อ่าฮะ มาดูอีกที แปดร้อย ปี แปดร้อย ปี